สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันสุผู้สุคนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วค่ะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษก็เด้งคือเก่าละค่ะณตอนนี้ 4โมงครึ่งนะคะ เกดเลิกงานมา วันนี้อยากจะบอกว่า happy ที่สุดค่ะ ในรอบหลายเดือนนะคะเพื่อนๆ 5 เดือนได้มั้งนะคะ คือ happy ที่สุดรู้ไหมว่า happy เรื่องอะไร เดาซิเดาซิ <laughs> คือเฉลยให้ก็ได้นะ คือ happy ตรงที่ว่าวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 12 องศานะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็อากาศสภาพอากาศสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ คือ happy มากค่ะ ในรอบหลายเดือนเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะว่ามีแต่หนาวกับหนาวกับติดลบนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็ติดลบ 4 องศานะ แล้วก็ มีเมฆโอ้ยไม่ใช่เมฆสิ มีหมอกหนานะคะ เดี๋ยวเกดจะให้ชมบรรยากาศในช่วงเช้านิดหน่อยนะคะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้ามืดนะคะ ก่อนที่เกดจะออกไปทำงาน เกดเห็นบรรยากาศสวยงามก็เลยถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ บรรยากาศลักษณะนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบ 4 องศาเซลเซียสนะคะ หมอกหนา แถวบริเวณแถบๆเนี่ยแหละค่ะละแวกแถบบ้านเกดนี่หมอกจะขึ้นหนาบ่อยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะเห็นหมอกหนาค่อนข้างบ่อยครั้งมากนะคะ สวยงามมากค่ะ หมอกหนากับหิมะขาวนะคะ ขาวโพลนไปด้วยกันสวยงามมากๆ
วันนี้เกดก็ไปทำงานตามปกตินะคะ ก็ไปทำงานบ้านไฟไหม้ไปทำความสะอาดไม่ใช่บ้านไฟไหม้สิ บ้านที่ใกล้ๆกับบ้านไฟไหม้นะคะ ที่เกดให้ดูในคลิปที่แล้วเนาะคือเราก็ไปทำกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เสร็จทีนี้ก็เลยวันนี้ก็ไปอีก วันนี้ไปทำครึ่งวันไปกับบอส2คนนะคะ ไปทำครึ่งวันก็เสร็จเรียบร้อยกลับมาที่ออฟฟิศก็มาทำความสะอาด พวกเครื่องมือต่างๆ แล้วก็ช่วยบอสทำเอกสาร paperwork ต่างๆนะคะ
เก็บภาพการทำงานวันนี้มาให้ชมนิดหน่อยค่ะ สภาพอากาศดีใส่เสื้อแขนสั้นทำงานเลยนะคะ <laughs> คือเพราะว่าไม่หนาวไม่ร้อนก็กำลังดีเลยค่ะ นี่ก็ทำความสะอาดเครื่องที่ไปเก็บมาจากบ้านลูกค้านะคะ ก็อันนี้ก็คือ Air Mover นะคะ ก็คือพัดลมนั่นแหละนะคะ นี่ก็เป็นเครื่อง กำจัดความชื้นนะคะ Dehumidifier นี่ก็ใช่นะคะ อันนี้คือเราจะต้องทำความสะอาดทุกอันเลยนะคะ ขั้นแรกก็คือเป่าพวกฝุ่นละอองที่อยู่ในตัวเครื่องออกหมดก่อนนะคะ แล้วเกดก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ฉีดก่อนสเปรย์รอบๆ แล้วทีนี้เราก็ เช็ดถูออกนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่เก็บมาจากบ้านลูกค้านะคะ คือหลังจากการใช้งานในทุกครั้งที่เราเก็บมาเราก็ต้องมาทำความสะอาดก่อนถึงจะนำเข้าไปเก็บนะคะ พอเวลามีงานใหม่มาเราก็ออกไปใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ ในช่วงฤดูหนาวที่มีสภาพอากาศติดลบยาวนานนะคะ งานท่อน้ำแตกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเนื่องจากว่า ท่อน้ำประปานะคะ ก็เกิดการแข็งตัว เพราะว่าสภาพอากาศที่หนาวจัดติดลบนะคะ ภายในบ้านก็คือความอบอุ่นไม่เพียงพอ ก็สามารถทำให้ท่อน้ำนั้นแตกได้นะคะ
ก็กลับมาอันนี้แหละค่ะ คือเป็นอะไรที่มีความสุขมากนะคะเดี๋ยวเกดจะพานิกกี้เดินเล่นรอบๆบ้านนิดหน่อยค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ 12 องศา ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect เพราะว่ามันมีแดดออกนะคะ แล้วก็ลมเย็นๆนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ เป็นอะไรที่ perfect มากค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยากจะบอกว่านานๆเจอสภาพอากาศลักษณะนี้นะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้น เป็นอะไรที่มีความสุข <laughs> ตอนนี้หิมะก็เริ่มละลายบ้างนะคะ เขาบอกว่าคืนนี้จะมีฝน ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะมีฝนจริงหรือเปล่านะ ก็ต้องคอยดูกันค่ะ นี่แหละค่ะสภาพอากาศเมื่อวานนี้ก็มีหิมะตกนะ ตอนที่เราไปทำงานที่บ้านลูกค้านั่นแหละ ก็หิมะตกช่วงกลางวันนะคะ ก็ตกมาสักพักใหญ่อยู่นะ ก็หิมะค่อนข้างหนาเลยทีเดียวแหละ แล้วก็หายไป ไม่ได้คิดว่ามันจะมีแบบว่าแดดจ้าสวยงามลักษณะนี้นะวันนี้เป็นอะไรที่ happy happy <laughs> มีความสุขมากค่ะ มีความสุขมากนิกกี้ not go กิ่งไม้จะลากไปทิ้ง กิ่งไม้หล่นลงมา นิกกี้ you want helping? Yeah, helping, help. You want help me? Take it away. Here, here, here. Where you going? Where you going? Ah, no, not go on the road. Come on, take it. Yeah, just like that. Take it, take it away, take it away. <laughs> เขาก็อยากช่วยนะ แต่เขาทำไม่ได้อะ You can't do it. Huh? You can't do it. Yeah, take it, take it. Take this one. Take this one. Take this. Mommy gotta get the big one. Taking this. Yeah, okay. All right. Come on. Take it now. Take it. Take it. ไม่เอาหรอกไม่ช่วยละ ไม่ช่วยละ โอ้ยไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ช่วยอะไรเลยน่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดู สภาพอากาศสวยๆ งามๆ อย่างนี้มันหายาก <laughs> เริ่มจากนี้ไปน่าจะไม่เลวร้ายมากแล้วนะคะ น่าจะเริ่มดีขึ้นคิดว่านะ What are you looking for? What's the matter? Huh? What is it? What are you looking for, Nikki? อ่ะ ขุดใหญ่เลย ขุดใหญ่เลย หาอะไรล่ะ Here, you want this? Get a treat. Yeah. Yeah, you want it? You treat? Huh? <laughs> Okay, get in the house. Get in the house. Don't you want it? Huh? Don't you want it? Sure? Are you sure? Kid, kid, kid you. You want it? Tell me, you want it? Huh? No? No, you behave. Thank you. See, thank you. Oh, just like that, huh? Give me your hand. Oh, you are big boy. You are good boy, huh? You are good boy. Take it nice. Good boy.
ตอนนี้เกดเดินออกกำลังกายลงมาทางพื้นที่ของเราทางฝั่งนี้นะคะ แถวนี้จะมีกวางอาศัยอยู่เยอะมากค่ะ เวลาเย็นๆหรือว่าเวลาเช้ามืดเนี่ยเขาจะออกมาหาอาหารในบริเวณแถบนี้นี่คือมีเยอะนะคะ บางวันก็วิ่งข้ามถนน 3-4 ตัวให้เห็นก็มีค่ะ
พยากรณ์บอกว่าจะมีฝนก็คงจะมีฝนจริงๆค่ะเพื่อนๆ มืดมาเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ